สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาเอ่อลงลึกเรื่องเทพีฮินดูองค์หนึ่งค่ะ ที่หลายคนอาจจะรู้สึกว่าทรงพลังมากๆ แต่ก็แอบดูลึกลับนิดๆนะคะ คือพระแม่ไพรวีค่ะ เรามีข้อมูลมีเรื่องเล่าที่เอ่อน่าจะช่วยให้เข้าใจพระนางมากขึ้น
ครับ สวัสดีครับ
เป้าหมายวันนี้ก็คือ อยากจะชวนคุยให้เข้าใจกันง่าย ๆ ค่ะ ว่าพระนางคือใคร พลังของพระนางคืออะไรทำไมเรื่องราวของเทพีแห่งไฟกับวินัยองค์นี้ ถึงยังน่าสนใจอยู่เสมอ
ครับผม เป็นหัวข้อที่ดีมากครับ ชื่อไพรวีนี่เอ่อจริงๆ ก็บอกความหมายในตัวอยู่แล้วนะครับ มันมาจากคำว่าไพรวะ ซึ่งเป็นภาคที่ค่อนข้างดุดันน่าเกรงขามของพระศิวะ หน้าที่หลักๆ คือขจัดภาพลวงตา
อ๋อค่ะ
ส่วนไพรวีก็คือพลังแบบเดียวกันเลยครับ แต่เป็นในภาพของสตรี ถ้าให้พูดง่ายๆก็คือ พลังของความร้อนแรง ความกล้า และที่สำคัญเลยนะครับ คือไฟที่มีวินัยควบคุมอยู่
ไฟที่มีวินัย
ครับ ไม่ใช่ไฟที่เผาทำลายมั่วซั่ว แต่เป็นไฟที่เผาสิ่งไม่ดี สิ่งสกปรก ให้กลายเป็นแสงสว่าง เป็นปัญญา ประมาณนั้นครับ
น่าสนใจจังค่ะ
แล้วก็ยังมีอีกจุดที่น่าสนใจคือ พระนางเชื่อมโยงกับดาวเคราะห์ดวงหนึ่งในโหราศาสตร์พระเวท คือดาวอังคารหรือมังคละ
มังคละ
ใช่ครับ ดาวสีแดงที่เป็นตัวแทนของพลังงาน ความกล้าหาญ ความมุ่งมั่น หรือบางทีก็เป็นการต่อสู้ ซึ่งมันสะท้อนพลังของไพรวีได้ดีมาก เดี๋ยวเราค่อยๆ คุยกันไปนะครับว่าเชื่อมกันยังไง
ได้เลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะเรื่องนี้กันเลยดีกว่าค่ะว่า พลังแห่งไฟและวินัยที่ว่าเนี่ย มันมีที่มาที่ไปยังไง แล้วเราเรียนรู้อะไรจากเรื่องของพระนางได้บ้างคะ ถ้าพูดถึงจุดเริ่มต้นของไพรวีเท่าที่ทราบคือ มันเกี่ยวกับเอ่อการสร้างเลยจักรวาลใช่ไหมคะ หลังจากที่พระแม่ภูวเนศสุรี เทพีแห่งอวกาศ ได้สร้างทุกอย่างขึ้นมาแล้ว
ใช่ครับ คือหลังจากที่พระแม่ภูวเนศสุรีแผ่ขยายพลังสร้างสรรค์ออกไปแล้ว ทุกอย่างก็ดูเหมือนจะดี แต่ว่ามีเหล่าฤาษีผู้มีปัญญา เขาสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง
ค่ะ
เขาสังเกตว่าการเติบโตการขยายตัวที่มันไม่มีอุปสรรค ไม่มีอะไรมาท้าทายเลยเนี่ย มันค่อยๆนำไปสู่ความนิ่งเฉย ความเฉยชาไปซะอย่างนั้น
อ๋อ เหมือนสบายเกินไปไม่มีแรงกระตุ้น
ประมาณนั้นเลยครับ เหมือนทุกอย่างมันราบรื่นไปหมด จนขาดความเข้มข้น ขาดแรงผลักดัน ซึ่งตามความเชื่อคือ แม้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เองก็ยังต้องการความเข้มข้นของการฝึกฝน หรือตปัสนะครับ
แล้วนั่นก็เลยเป็นจุดที่เอ่อพลังงานใหม่เกิดขึ้นมา
ใช่ครับ ก็ว่ากันว่าตอนนั้นใจกลางของจักรวาลก็ปรากฏเป็นเสาเพลิงขนาดใหญ่ขึ้นมาเลย
โห
เป็นไฟที่แบบว่าร้อนแรงมาก แต่แปลกคือไม่มีควัน ไม่มีเสียง แต่สว่างจ้าไปหมด
แล้วยังไงต่อคะ
แล้วจากเปลวไฟนั่นแหละครับ ก็มีเทพีองค์หนึ่งปรากฏกายออกมา อยู่ในชุดสีแดงเพลิงเลย ดวงตาเปล่งประกายเจิดจ้ามาก นางนี้แหละครับ คือไพรวี
อ๋อ มาจากเสาเพลิงเลย
ครับ พลังที่มาเพื่อปลุกความเฉื่อยชาให้ตื่นขึ้น มาเปลี่ยนความเกียจคร้านให้กลายเป็นอำนาจ ให้กลายเป็นความมุ่งมั่น
มีคนบอกว่าที่ไหนที่พระนางย่างกลายไป ความเหนื่อยเหนื่อยก็จะหายไป กลายเป็นความตั้งใจแทน ความไม่รู้พอโดนไฟของพระนางเข้าไปก็จะกระจ่างแจ้งขึ้น
ใช่ครับ ลมหายใจของพระนางเองก็มีความหมายเชิงสัญลักษณ์ว่าเป็นตาปัส ซึ่งตัดปัสนี่คือความร้อนนะครับ แต่ไม่ใช่ความร้อนแบบธรรมดาธรรมดา
ค่ะ
มันคือความร้อนอันศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดจากความเพียรพยายาม การฝึกฝนตนเองอย่างเข้มข้น
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เป็นความร้อนจากข้างใน
ครับผม
มีตำนานเรื่องหนึ่งที่น่าจะช่วยให้เห็นภาพพลังของพระนางชัดขึ้นนะคะ เรื่องโยคีชื่อวีรนาถะ
อ้อเรื่องนี้ชัดเจนมากครับ
เขาเป็นศิษย์ของพระแม่ตาราใช่ไหมคะ แล้วก็เอ่อมีความรู้เยอะมาก แต่ดันแบบว่าหลงตัวเองไปหน่อย ทะนงตนว่ารู้เยอะจนลืมการปฏิบัติจริงไป
ใช่ครับ คือรู้ทฤษฎีเป๊ะ แต่พอถึงเวลาลงมือทำจริง ๆ กลับหย่อนยานลง เพราะมัวแต่ภูมิใจในความรู้ของตัวเอง อาจารย์ของเขาก็เห็นว่า เอ๊ะ ลูกศิษย์เริ่มจะหลงทางแล้ว ก็เลยสวดภาวนา ขอให้มีอะไรมาช่วยเตือนสติหน่อย
ค่ะ
มากมากท้องฟ้านี่แดงฉานไปหมดเลย
น่ากลัวเหมือนกันนะคะ
ครับ แล้วทันใดนั้นก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาหา ใส่ชุดสีแดงเพลิง ผมนี่ประดับด้วยงู ผิวกายเหมือนทองแดงร้อนๆเลย ในมือก็ถือคบเพลิงลุกโชนอยู่
นี่คือไพลวีในฝัน
ใช่ครับ พอวีรนาถะสบตานางเท่านั้นแหละ ความยิง ความทะนงตนในใจมันหายวับไปเลยเหมือนโดนเผา
แล้วพระนางพูดอะไรกับเขาในฝันคะ
ก็พูดเตือนสตินะครับ ประมาณว่าเจ้ามัวแต่แสวงหาความสงบสุข แต่ความสงบที่มันไม่มีวินัย มันก็เหมือนน้ำนิ่งที่รอวันเน่า ความรู้ที่เจ้ามีเยอะแยะ ถ้าไม่ลงมือปฏิบัติ มันก็ไม่ต่างอะไรกับยาพิษหรอก ลุกขึ้นมาแล้วเผาความหลงผิดของตัวเองซะ
โห แรงเหมือนกันนะคะ
ครับ พอพูดจบเท่านั้นแหละ ทะเลทรายในฝันก็ลุกเป็นไฟเลย เผาภาพลวงตาทั้งหมดของวีรนาถะจนไม่เหลือ
แล้วผลเป็นยังไงคะ
วีรนาถก็สะดุ้งตื่นเลยครับ เหงื่อท่วมตัวเลย แต่แปลกคือเขารู้สึกโล่งมากๆ แล้วก็เข้าใจทันทีเลยว่า อ๋อไพรวีมาช่วยเตือนสตินี่เอง มาช่วยเผาความยึดมั่นถือมั่นผิดๆของเราไปอะ
ค่ะ
ตั้งแต่วันนั้นเขาก็เลยกลับมาฝึกฝนตัวเองอย่างจริงจัง มุ่งมั่น จิตใจแน่วแน่เหมือนดาบเลยครับ
นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนเลยนะคะว่าพลังของพระนางคือการเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่แค่ทำลายเฉย
ถูกต้องครับ เป็นการทำลายเพื่อสร้างใหม่ หรือทำลายสิ่งที่ไม่ถูกต้องเพื่อให้สิ่งที่ดีกว่าเกิดขึ้น
ทีนี้มาดูเรื่องรูปลักษณ์สัญลักษณ์ของพระนางกันบ้างดีกว่าค่ะ ที่เด่นๆเลยก็คือผิวกายสีแดงเข้มใช่ไหมคะ
ใช่ครับ สีแดงเข้มเหมือนตอนเช้าตรู่หรือสีเลือดเลย เป็นสีของพลังชีวิตความร้อนแรง
แล้วก็มีสามเนตรดวงตาที่สามกลางหน้าผากที่ว่ากันว่าลุกเป็นไฟแห่งปัญญา
ครับ เป็นสัญลักษณ์ของการหยั่งรู้ การมองเห็นความจริงที่อยู่ลึกกว่าสิ่งที่ตาเนื้อเห็น
แล้วที่คอเห็นว่าทรงสวมพวงมาลัยหัวกะโหลก อันนี้ดูน่ากลัวนิดๆนะคะ มันมีความหมายยังไงคะ
อ๋อ ครับ อาจจะดูน่ากลัว แต่จริง ๆ แล้วความหมายลึกซึ้งนะครับ มันไม่ใช่สัญลักษณ์ของความตายแบบน่ากลัว แต่เป็นสัญลักษณ์ของการที่พระนางได้เอาชนะอัตตา หรือตัวตนจอมปลอมไปแล้ว
อัตตา
ครับ คือการยึดติดกับความคิดว่า นี่คือตัวฉัน นี่คือของฉันแบบผิดๆเนี่ย ในทางจิตวิญญาณถือเป็นความตายอย่างหนึ่งเหมือนกัน การที่พระนางสวมหัวกะโหลก ก็คือแสดงว่าพระนางก้าวข้ามความยึดติดในตัวตนเหล่านั้นไปได้แล้ว ชนะมันได้แล้ว
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ลึกซึ้งกว่าที่คิดนะคะ
ครับผม แล้วในพระหัตถ์หรือมือก็จะธงถือของต่างๆ ที่มีความหมาย
มีอะไรบ้างคะ
ก็จะมีลูกประคำ อันนี้ใช้สำหรับการทำสมาธิ การจดจ่อภาวนา
ค่ะ
มีคัมภีร์ก็แทนความรู้ปัญญา
ค่ะ
แล้วก็มีคทา อันนี้ไว้สำหรับทุบทำลายความเกียจคร้าน หรืออุปสรรคต่างๆ ที่มาขวางกั้น
แล้วก็มีท่าประทานพรด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ บางทีก็ส่งแสดงท่าประทานพร มุทรา ให้กับผู้ที่อดทน ผ่านการทดสอบอันเข้มข้นของพระนางไปได้
ส่วนที่ประทับก็มักจะเป็นดอกบัวสีแดงบนรูปสามเหลี่ยมแห่งไฟ
ครับ สามเหลี่ยมที่มียอดชี้ขึ้น เป็นสัญลักษณ์ของธาตุไฟ พลังงานที่พุ่งขึ้นสู่เบื้องบน รัศมีกายก็สว่างจ้ามาก เหมือนดวงอาทิตย์เป็นพันๆดวงรวมกันเลย
แสดงถึงไฟทั้งภายนอกคือดวงอาทิตย์ แล้วก็ไฟภายในคือการตื่นรู้
ถูกต้องครับ ครบเลย
เคยได้ยินว่ามีการพูดถึงการร่ายรำของไพรวีด้วย อันนี้คือยังไงคะ
อ๋อ ครับ มีคัมภีร์ชื่อรุทรยามนตันตระ พูดถึงเรื่องนี้ไว้ เขาบอกว่าการร่ายรำของไพรวี ไม่ใช่การเต้นรำธรรมดาธรรมดาเพื่อความสวยงามหรือบันเทิงนะครับ แต่มันคือการขับเคลื่อนวงล้อแห่งการชำระล้าง การทำให้บริสุทธิ์
การชำระล้าง
ใช่ครับ มันไม่ใช่การทำลายล้างแบบศูนย์เปล่า แต่เป็นการแปรเปลี่ยน transmutation คล้ายๆกับหลักการเล่นแร่แปรธาตุเลยครับ ที่เขาพยายามเปลี่ยนโลหะธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นทองคำ
การแปรเปลี่ยน หมายความว่าพลังงานที่ดูเหมือนไม่ดี อย่างความโกรธความอยากมากๆ อะไรพวกเนี้ยไม่จำเป็นต้องกำจัดทิ้งไป แต่เอามาใช้ประโยชน์ได้เหรอคะ
ใช่เลยครับ นั่นคือหัวใจสำคัญเลยครับ พลังงานพวกนี้มันมีพลังมหาศาลอยู่ในตัว ไพรวีสอนให้เราไม่ใช่กดข่มมันไว้ หรือปล่อยให้มันทำลายเรา แต่ให้เรียนรู้วิธีควบคุม และแปรเปลี่ยนมัน เหมือนช่างตีเหล็กที่เอาเหล็กร้อนๆ มาทุบมาตีจนกลายเป็นดาบที่คมและมีประโยชน์ได้
อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ดังนั้นในชีวิตของคนที่เอ่อบูชาหรือเชื่อมโยงกับพลังงานของไพรวีเนี่ย บางทีอาจจะต้องเจอกับสถานการณ์ที่มันท้าทายมากๆ เข้มข้นมาก
เช่นอะไรบ้างคะ
ๆ อาจจะเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ ความขัดแย้งที่รุนแรง หรือการที่ต้องมานั่งพิจารณาข้อบกพร่องของตัวเองแบบเจ็บๆนะครับ
ฟังดูหนักเหมือนกันนะคะ
ครับ มันอาจจะรู้สึกเหมือนโดนเผา เหมือนไม่เหลืออะไรเลย แต่จริง ๆ แล้วเบื้องหลังความร้อนแรงนั้น คือกระบวนการที่พระนางกำลังขัดเกลาเราอยู่ เหมือนช่างทองที่ต้องใช้ไฟแรงๆหลอมทอง เพื่อไล่สิ่งสกปรกออกไป ให้เหลือแต่เนื้อทองคำบริสุทธิ์จริง
เหมือนเป็นความเมตตาในรูปแบบที่เอ่อเข้มข้นมากๆนะคะ
ๆ ใช่ครับ เป็นความเมตตาที่มาพร้อมกับความจริง ไม่มีการประนีประนอมกับสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
แล้วในแง่ของการฝึกฝนปฏิบัติทางจิตวิญญาณอย่างโยคะ หรือการบำเพ็ญเพียรต่างๆ พระนางมีบทบาทสำคัญยังไงคะ
ในกลุ่มเทพีมหาวิทยาทั้ง สิบ องค์นะครับไพรวีถือเป็นศูนย์รวม หรือเป็นผู้ควบคุมตปะเลย ก็คือไอ้ความร้อนจากความเพียรที่เราพูดถึงกันในตอนต้นนั่นแหละครับ
ค่ะ ปะปะ
ใช่ครับ คือความมุ่งมั่น ความอดทน การบำเพ็ญตบะ ความกล้าหาญที่จะเผชิญหน้ากับความยากลำบากในการฝึกฝน พระนางเปรียบเหมือนเทพีของนักรบภายในตัวเราเลยครับ
นักรบภายใน
ครับ นักรบที่ไม่จำเป็นต้องไปสู้รบกับใครข้างนอก แต่สู้กับความสับสน ความอ่อนแอ ความขี้เกียจในใจตัวเองเนี่ยแหละครับ
นึกภาพออกเลยค่ะ เวลาเราตั้งใจจะทำอะไรสักอย่าง ตอนแรกไฟแรงมากมีแรงบันดาลใจ แต่พอทำไปสักพัก แรงบันดาลใจมันเริ่มหมด มันเริ่มท้อ เริ่มขี้เกียจ
ใช่เลยครับ
ช่วงนั้นแหละ
ช่วงนั้นแหละที่ต้องใช้วินัย ใช้ความมุ่งมั่นเข้ามาสู้แทนแรงบันดาลใจที่หายไป ซึ่งก็คือพลังงานของไพรวีใช่ไหมครับถูกต้องครับ เหมือนมีเสียงของพระนางกระซิบอยู่ข้างในว่า อย่าเพิ่งยอมแพ้สิ ลุกขึ้นมาเผชิญหน้ากับมัน ความเจ็บปวดหรือความยากลำบากเนี่ยแหละ คือสิ่งที่กำลังหล่อหลอมเจ้าให้แกร่งขึ้น
โห ได้ยินแบบนี้มีกำลังใจขึ้นเยอะเลยค่ะ
ครับ แล้วภายใต้การชี้นำของพลังงานแบบนี้แหละครับ การแปลเปลี่ยนที่แท้จริงมันจะเกิดขึ้น ความโกรธที่เคยทำลายเรา อาจจะกลายเป็นพลังในการปกป้องความถูกต้อง ความปรารถนาที่เคยวุ่นวาย ก็อาจจะกลายเป็นแรงผลักดันให้เรามุ่งสู่เป้าหมายอย่างไม่ลดละ ความกระสับกระส่าย ความฟุ้งซ่าน ก็อาจจะกลายเป็นจังหวะที่มั่นคง มีพลังในการลงมือทำ
แล้วพลังงานพวกนี้มันเกี่ยวกับจักระด้วยใช่ไหมคะ ที่พูดถึงกันในศาสตร์โยคะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับมณีปุระจักระ หรือจักระที่ สาม ที่อยู่บริเวณสะดือ
จักระที่สะดือ
ครับ ซึ่งจักระนี้ถือเป็นศูนย์กลางของพลังเจตจำนง ความมุ่งมั่น พลังชีวิต แล้วก็ไฟย่อยอาหารหรือไฟในร่างกาย ตามความเชื่อของโยคะเลยครับ พลังของไพรวีจึงเชื่อมโยงกับจักระนี้อย่างมาก
อ๋อ เชื่อมกันอย่างนี้นี่เอง น่าสนใจมากค่ะ ทีนี้กลับมาที่เรื่องดาวอังคารที่เราเกริ่นไว้ตอนแรกค่ะ มันเชื่อมกับไพรวียังไงให้ชัดเจนขึ้นอีกนิดคะ
ครับ ดาวอังคารหรือมังคละ ในทางโหราศาสตร์พระเวทเนี่ย คือดาวที่ให้พลังงาน ให้ความกล้า ให้ความมุ่งมั่น อยากจะลงมือทำแต่พลังงานมันดิบมากครับ ถ้าไม่มีอะไรมาควบคุม หรือควบคุมไม่ดี
ก็จะกลายเป็นความก้าวร้าว ความใจร้อน
ใช่ครับ ความหุนหันพลันแล่น การชอบเอาชนะ หรือก่อให้เกิดความขัดแย้งได้ง่าย
แล้วไพรวีเข้ามาเกี่ยวตรงไหนคะ
ๆ ไพรวีเปรียบเสมือนวินัยหรือสติที่เข้ามาควบคุม และชี้นำพลังงานดิบๆของดาวอังคารนี้แหละครับ ให้นึกภาพเหมือนดาบเล่มหนึ่ง พลังงานของดาวอังคารคือความคม ความแกร่งของดาบ แต่ไพรวีคือผู้ใช้ดาบที่มีสติ มีปัญญา รู้ว่าควรจะใช้ดาบนี้เมื่อไหร่ อย่างไร เพื่อป้องกันตัวหรือเพื่อสร้างสรรค์ ไม่ใช่เอาไปฟาดฟันทำร้ายคนอื่นไปทั่ว
อ๋อ เหมือนเอาวินัยมาควบคุมพลัง ให้ใช้ไปในทางที่ถูกที่ควร
ถูกต้องครับ ด้วยวินัยและการชี้นำของไพรเวรี พลังงานที่ร้อนแรงของดาวอังคาร แทนที่จะเผาไหม้เราหรือคนอื่น ก็จะถูกขัดเกลาให้กลายเป็นเครื่องมือของการกระทำอันศักดิ์สิทธิ์
Sacred Action
ครับ คือการลงมือทำในสิ่งที่ถูกต้อง เป็นธรรม เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม หรือเป็นไปเพื่อการเติบโตทางจิตวิญญาณ
เข้าใจมากขึ้นแล้วค่ะ อย่างนี้ถ้าในทางโหราศาสตร์ ใครที่มีดาวอังคารในดวงชะตา ที่อาจจะส่งผลให้ใจร้อนง่าย หรือมีเรื่องขัดแย้งบ่อยๆ การบูชาหรือระลึกถึงไพรเวรี ก็อาจจะช่วยปรับสมดุลพลังงานตรงนี้ได้
ใช่ครับ ช่วยได้มากเลยครับ เป็นการเปลี่ยนแรงกระตุ้นที่หุนหัน ให้เป็นความมุ่งมั่นที่มีเป้าหมายชัดเจน เปลี่ยนความโกรธง่าย ให้เป็นความกล้าหาญที่จะยืนหยัดในสิ่งที่ถูก เปลี่ยนความร้อนที่อาจจะเผาไล่ให้กลายเป็นแสงสว่างที่นำทางแทนครับ
ดีจังเลยค่ะ แล้วถ้าเอ่อคนที่ฟังอยู่สนใจอยากจะบูชาหรือทำสมาธิถึงพระนาง มีมนต์หรือวิธีการแนะนำไหมคะ
มีครับ เสียงพื้นฐานหรือพีชมนที่สำคัญของพระนางคือรีม
รีม
ครับ ซึ่งจริงๆเสียงรีมเนี่ยเป็นเสียงหลักของพลังงานศักติ หรือพลังงานฝ่ายหญิงหลายพระองค์เลยนะครับ แต่สำหรับไพรวีการเปล่งเสียงรีมนี้ จะเน้นความรู้สึกที่มันแหลมคม ชัดเจน พุ่งทะยานขึ้น เหมือนเปลวไฟที่กำลังลุกโชนอย่างมีพลังอะครับ
อ๋อ ต้องใส่ความรู้สึกของไฟเข้าไปด้วย
ใช่ครับ ส่วนบทสวดเต็มๆที่นิยมใช้กันก็คือ โอมครีมไพรวยัยนมะ
โอมฮีมไพรวยนมะ
ครับ แปลง่ายๆก็คือ ขอนอบน้อมแด่พระแม่ไพรวี ผู้ทรงพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงอันศักดิ์สิทธิ์
แล้วการทำสมาธิล่ะคะ มีวิธีง่ายๆไหมคะ
มีครับ ลองทำง่ายๆก็ได้ครับ คือหลับตาเบาๆ แล้วก็ลองจินตนาการว่ามีเปลวไฟสีแดงสว่างๆ ดวงเล็กๆ อยู่ตรงกลางใจเรา
ค่ะ กลางใจ
ครับ แล้วก็หายใจเข้าออกช้าๆ สบายๆ ให้ลมหายใจแต่ละครั้งเหมือนค่อยๆ พัดให้เปลวไฟนั้นมันสว่างขึ้น ลุกโชนขึ้นเรื่อยๆ จนรู้สึกว่าความอบอุ่น ความสว่าง ความกล้าหาญจากเปลวไฟนั้น มันแผ่สร้างไปทั่วทั้งตัวเรา ทั้งห้องหรือทั้งโลกเลยก็ได้
จินตนาการให้ไฟมันแผ่ออกไป
ใช่ครับ เชื่อกันว่าในแสงสว่างอันอบอุ่นนั้น ผู้ความกลัว ความลังเล ความสับสนต่างๆ มันจะค่อยๆมาลายหายไป เหลือแต่ความชัดเจน ความมั่นคง
ฟังดูทำตามได้ไม่ยากเลยค่ะ น่าลองทำดู นอกจากเรื่องเหล่านี้แล้ว ยังมีแง่มุมอื่นที่น่าสนใจเกี่ยวกับพระนางอีกไหมคะ ที่เรายังไม่ได้คุยกัน
โอ้มีอีกเยอะเลยครับ แต่ถ้าจะให้เชื่อมโยงกับเรื่องไฟ วินัยที่เราคุยกันมา ก็อาจจะมีเรื่องไฟแห่งวาจา
ไฟแห่งวาจา
ครับ คือไพรวีสอนให้เราตระหนักว่าคำพูดของเราเนี่ยมันมีพลังเหมือนไฟเลยนะ ใช้สร้างสรรค์ให้กำลังใจก็ได้ หรือใช้เผาทำลายทำร้ายจิตใจคนอื่นก็ได้
จริงค่ะ
การมีวินัยในคำพูด การคิดก่อนพูด การพูดแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ เป็นความจริง จึงเป็นการควบคุมไฟอย่างหนึ่งเหมือนกัน บางครั้งการเลือกที่จะเงียบก็ทรงพลังกว่าการพูดออกไปนะครับ
หมายถึงยังไงคะ
หมายถึงการใช้ความเงียบนั้น เป็นเหมือนการใช้ไฟข้างใน เผาผลาญความโกรธ ความคิดลบ หรือคำพูดร้ายๆที่มันอยากจะพุ่งออกมา ไม่ปล่อยให้มันออกไปทำร้ายคนอื่น เป็นการควบคุมไฟภายในตัวเองนั่นเองครับ
อ๋อ ลึกซึ้งจังค่ะ การควบคุมคำพูดก็คือการฝึกวินัยอย่างหนึ่ง
ใช่ครับ อีกเรื่องที่น่าสนใจก็คือความสัมพันธ์กับพระแม่กาลี
ค่ะ เพราะแม่กาลีที่ดุดันมากๆ
ครับ พระแม่กาลีคือเทพีแห่งกาลเวลา การสลายตัว การเปลี่ยนแปลงแบบถึงรากถึงโคน ในบางตำราเขาอธิบายว่าไพรวี เปรียบเหมือนภาคที่ควบคุมพลังงานไฟอันรุนแรงมหาศาลของพระแม่กาลี ให้มันมีระเบียบแบบแผนมากขึ้น เหมือนเป็นลิ้นของไฟ หรือเป็นภาชนะที่รองรับไฟนั้นทำให้การสลายตัวหรือการทำลายล้าง ไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นการนำไปสู่การสร้างสรรค์สิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิมได้
เหมือนเป็นวินัยที่อยู่ในกระบวนการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นั่นเอง
ใช่ครับทำให้การเปลี่ยนแปลงนั้นมันสมบูรณ์และเป็นไปเพื่อสิ่งที่ดีกว่า
โหยยิ่งฟังยิ่งรู้สึกว่าพระนางเกี่ยวข้องกับชีวิตเราเยอะมากเลยนะคะ ทั้งเรื่องการควบคุมอารมณ์คำพูด การตั้งเป้าหมาย การมีวินัย
ครับผม พลังงานเหล่านี้มีอยู่ในตัวเราทุกคนอยู่แล้วครับ
กลางนั้นมีเทพีประทับอยู่บนดอกบัวแห่งไฟ ใส่ชุดสีแดง ดวงตาที่สามตรงหน้าผากลุกโชน แต่แววตาโดยรวมกลับสงบนิ่งมากๆ แม้ว่ารอบๆตัวจะเต็มไปด้วยไอความร้อน พลังงานที่เข้มข้น มีแสงสว่างเป็นพันๆสายแผ่ออกมาจากตัวพระนาง แต่ละสายเหมือนเป็นคำสัญญาว่า ความพยายามอย่างมีวินัยของเราจะไม่เสียเปล่าแน่นอน
ครับ สวยงามมากครับ แล้วอาจจะมีเสียงหนึ่งก้องอยู่ในใจเราเบาๆว่า ข้าคือไฟที่กำลังขัดเกลาเจ้า อย่าได้กลัวความร้อนแรงนี้เลย เพราะนี่คือความรักของข้าในรูปแบบที่เข้มข้นที่สุด ที่จะหล่อหลอมเจ้าให้บริสุทธิ์ให้แข็งแกร่ง และให้งดงามอย่างแท้จริง
โห ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะ
ครับ เมื่อเราเข้าใจและยอมรับสารนี้ได้ เราก็จะเหมือนได้เกิดใหม่จากกองไฟนั้นจริง ๆ ครับ ด้วยความรู้สึกที่กระจ่างแจ้งขึ้น กล้าหาญขึ้น มั่นคงขึ้น
สุดยอดเลยค่ะ สรุปแล้วหัวใจสำคัญของไพรวีก็คือพลังของวินัยจริง ๆ นะคะ การกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทาย ความยากลำบาก ไม่หนีปัญหา และก็ศิลปะของการแปรเปลี่ยนพลังงานข้างใน ไม่ว่าจะเป็นความโกรธ ความอยากหรือความกลัว ให้มันกลายเป็นพลังขับเคลื่อนไปสู่สิ่งที่ดีกว่า
ใช่เลยครับ นี่คือแก่นสำคัญเลย
การทำความเข้าใจพลังงานแบบนี้นะคะ อย่างเรื่องของไพรวี กับวินัย หรือที่เชื่อมโยงกับดาวอังคาร พลังในการลงมือทำก็น่าจะช่วยให้เรามีมุมมองใหม่ๆ ในการรับมือกับเรื่องยากๆในชีวิต หรือเข้าใจความร้อนแรงข้างในใจตัวเอง หรือแม้แต่ของคนอื่นได้ดีขึ้นนะคะ
แน่นอนครับ การเข้าใจพลังงานพื้นฐานเหล่านี้มีประโยชน์มากๆครับ และศาสตร์อย่างโหราศาสตร์พระเวทอินเดีย ก็เป็นเครื่องมือหนึ่งนะครับ ที่ช่วยให้เรามองเห็นภาพรวมของพลังงานต่างๆ เหล่านี้ ว่ามันส่งผลต่อชีวิตเราในแต่ละช่วงเวลาอย่างไรได้อย่างละเอียด และก็เป็นระบบมากขึ้นด้วยทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น และก็สามารถวางแผนรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างเท่าทันไม่ประมาทครับ
ค่ะ และสำหรับผู้ฟังท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากจะลองสำรวจพลังงานเหล่านี้ในบริบทของดวงชะตาของตัวเองดู เพื่อจะได้นำไปปรับใช้วางแผนชีวิต ให้มันสอดคล้องกับศักยภาพ แล้วก็จังหวะที่เหมาะสมกับเราจริง ๆ ก็สามารถติดต่อเพื่อขอรับคำปรึกษาส่วนตัวกับอาจารย์เดวีอาสนะได้โดยตรงเลยนะคะ ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโหราศาสตร์พระเวทอินเดียโดยตรงเลยค่ะ ติดต่อได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แอสโตรอาสนะ ดอท คอม ย้ำอีกครั้งนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท แอสโตรอาสนะ ดอท คอม ค่ะ เข้าไปดูรายละเอียดได้เลยค่ะ
ครับผม
วันนี้ก็ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะสำหรับการพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวของพระแม่ไพรวีในวันนี้ หวังว่าเรื่องราวที่เราคุยกัน จะเป็นประโยชน์แล้วก็อาจจะจุดประกายความคิดใหม่ ๆ ให้กับหลาย ๆ ท่านได้นะคะ
ยินดีเสมอครับ
แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ